สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องก๊อตจิมารีวิวอะไรครับ
เลโก้คุณเล่นโงกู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 
อ่า เป็นเลโก้ดาบพิฆาตอสูร เลโก้เสาหลัก เสาหลักอะไรครับเนี่ย
เพิ่งเพิ่ง
เสาหลักเพลิงเรนโงคุนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอะไรด้วยนะครับ มีต้นไม้มีอะไรด้วยนะครับ
มันเป็นที่ใส่น้ำ
อ๋อ บ่อน้ำ บ่อน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย
ไป
จึง อ่า แผงที่หนึ่ง แผงที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นตัวของเขา
ตัว หัวแขน
โห มีโซ่ด้วยอ่ะ
ดาบ
โซ่ด้วยอ่ะ มีโซ่ด้วยอ่ะ
มีดาบด้วยมีดาบ
โอ้โห ต่อยากไหมเนี่ย
ว้าง่ายมาก
นี่ครับ แผนที่ เอ้ย ไม่ใช่
แผนที่อะไรล่ะคู่มือ
คู่มือครับ นี่ครับ โอ้โห
โอ้โห
อือหือ นี่ครับ เดี๋ยวน้องก๊อตจิจะต่อตัวเรนโงคุ อ่า เดี๋ยวพ่อจะต่อเนี่ยครับ
พ่อต่อบ่อน้ำไปเดี๋ยวหนูจะต่อเอง
แขน แขนครับ อันนี้
เดี๋ยวหนูต่อตัวเอง
ตัวนี้เราไม่ต้องใช้คู่มือนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้คู่มือ
งั้นเดี๋ยวหนูทำเองอันนี้หนูทำเอง
อ่า
เออ
ส่วนบ่อน้ำจะต้องใช้คู่มือครับ
เอาของหนูไม่ต้องใช้ข้อมือหรอก ผิดดิ ต้องใส่นี้ก่อนลืม
อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ นี่บ่อน้ำเหมือนในรูป เหมือนในรูปนี้ รูปนี้นะครับ นี่บ่อน้ำนะครับ อ่า
และนี่ก็คือเคียวจิโร
อ่่า นี่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ
เคียวจิโร่
ตัวเคียวจิโร่นะ ดูรูปนะครับ นี่นะครับ เคียวจิโร่นะครับ อ่า ชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปคืออะไรครับ
รถรถครับ
อ่า มันจะคล้ายๆรถเข็นนะครับ
รถเข็น
นี่ คล้ายๆรถเข็นนะครับ เป็นรถเข็นตามภาพนี้นะครับ อ่า แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ
เป็นพื้นดินนะ
อันนี้คือป้อมอะไรก็ไม่รู้ครับ
พื้นดิน
นี่นะครับ ตามภาพนี้นะครับ
เป็นพื้นดินนะ
ตามภาพนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นป้อมอะไรสักอย่างนะครับ เป็นป้อมอะไรสักอย่าง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอ่า
เป็นถังน้ำที่พ่อเคียวจิโร่เอาไว้ดื่ม
อ่า ก็คือบ่อน้ำตามภาพข้างบนนี้นะครับ บ่อน้ำนะครับ อ่า เมื่อรวมกันทั้งหมดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
รถตีลังกา
นี่ครับ นี่บ่อน้ำนะครับ นี่รถเข็นนะครับ รถเข็น อันนี้ก็เป็นป้อมอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ อ่า เราจะให้ อ่าเคียวจิโร่ยืนกลางป้อมนี้ก็ได้นะครับ
เคียวจิโร่ ยืน
อ่านี่นะครับ
ยืนกลางป้อม
โอเค
ยืนกลางสนาม
นี่นะครับ อ่า นี่ป้อม นี่บ่อน้ำ นี่รถเข็นนะครับ ก็จะได้ตามที่ในกล่องเขามีให้
รถเข็น
แถมยังมีเศษวัสดุเหลือด้วยนะครับ อาจจะเอามาดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่า เราไม่รู้นะครับ นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ
แบบ
ถ้าน้องๆสนใจ ใครๆสนใจจะเล่นเลโก้ก็สามารถซื้อมาประกอบเล่นได้นะครับ นี่ก็คือครบแล้วนะครับ อ่า โอเค นี่ก็คือเลโก้อะไรครับ
เลโก้เคียวจิโร่
เคียวจิโร่จากดาบพิฆาตอสูร
Demon Slayer
โอเค ถ้าชอบน้องก๊อตจิรีวิวก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องก๊อตจิด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย